อัปเดตนะครับเรื่องราวของคอดี้กักโปนะครับในเกมวันเสาร์นี้นะครับ ในสื่อต่างประเทศนะครับรายงานว่าเจอร์เกนคล็อปนะครับจะดรอปคอดี้กักโปนะครับโดยส่งดาวิดนูเยสออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแทนเขานะครับ ในเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้อาร์เซนอลนะครับสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานของคอดี้กักโปนะครับในช่วง ห้าสิบแปด นาทีนะครับไม่สามารถสร้างความประทับใจให้กับเจอร์เกนคล็อปได้นะครับกักโปดูเหมือนว่านะครับจะฟอร์มตกลงไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดกักโปนะครับได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องเมื่อไหร่นะครับเขาจะมีความมั่นใจมากขึ้นเพียงแต่ว่าในเกมกับอาร์เซนอลนะครับไม่สามารถทำอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันมากมายนักนะครับ ดาร์วิน นูเยสจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมวันเสาร์นี้แทนเขานะครับฟังข่าวลิเวอร์พูลฉบับเต็มลิงก์ล่างนะครับ